ครับมื้อนี้มาติดตามทุเรียน ลงปลูกได้หนึ่งเดือน ปลูกวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วนะครับกรกฎาคม นี่ยี่สิบสี่สิงหา ก็เริ่มกำลังแตกยอดครับนี่ กำลังยอดยอดกำลังหิมาครับกำลังที่เดิน ลำต้นมีการแตกนะครับมีการขยาย นี่ครับ นี่ครับลำต้นมีการขยาย นี่รอยแตก ข้างนี้ก็มีครับ สองทางครับนี่ ลำต้นมีการขยายแตก ใบก็ สดชื่นดีครับใบ สดชื่นดี ยอดกำลังมาใบสดชื่น อีกต้นอีกต้นหนึ่งครับ ปลูกลงปลูกได้เดือนหนึ่งครับ อันนี้ ใบสดชื่นอยู่แต่ว่าใบบ่งามปานใดนะครับ อันนี้ยอดก็ยังยังบ่เห็น ยังบ่เห็นยอดแตกนะครับ แต่ลำต้นมีการแตกนะครับลำต้นนี่ เบิ่งเลยครับ ลำต้นมีการขยาย นี่ ตอนมาปลูกตอนตอนมาปลูกบ่ทันได้แตกนะครับ ใบก็สดชื่นดีครับ รอติดตามต่อไปครับ มาสิเป็นจังได ปุ๋ยยังบ่ทันใส่จักเทื่อนะครับนี่ตั้งแต่ลงปลูกมา ยังมีแต่หดน้ำซื่อๆหดน้ำอย่างเดียว ยังบ่ได้ให้ปุ๋ยทางใบหรือว่าทางดินยังบ่ทันให้ครับ รอเบิ่งก่อน ไปเบิ่ง ครับต้นนี้ปลูกได้เดือนครึ่ง เดือนครึ่งนะครับต้นนี้ ซื้อมาพร้อมกันแต่ว่าอันนี้เอาลงก่อนนะครับ ยอดมากครับ ยอดกำลังแตกเลย ลำต้นขยายทั่วต้นนะครับนี่ลำต้นมัน แตกทั่วไปครับนี่ไอ้ตรงเขาตอนกระแตะไอ้ลำต้นขยายนะครับ ถ้าเบิ่งก็จะเบิ่งออกครับเพราะว่าผม ออกมาสวนเกือบทุกมือครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทางใดเนี่ย ใบสดชื่นดีครับ อีกต้นหนึ่งครับ เนี่ยต้นปัญหา นี่ลงพร้อมกันครับต้นเมื่อกี้ครับแต่ว่า ถึงแมง กัดครับแมงเล่มเป็นใบซอยใบหยังเบิด นี่ใบอ่อนออกมาเลยครับนี่แตกยอดใหม่ ถึงแมงเล่นงานครับแมลง นี่ใบนี่ยอดไม้มันครับ แต่ว่าใบเป็น สีบ่เข้มนะครับ ใบสีอ่อนๆออกซีดๆเหลืองๆอันนี้ผมหักยอดมันไปนะครับยอดมันงอผมไม่หักออก ก็เห็นแตกมาใหม่ครับยอด ต้นนี้น่าเป็นห่วงครับแต่ว่า ลำต้นก็มีการขยายกันนะครับต้นนี้ ลำต้น ขยาย นี่ปลูกได้เดือนครึ่งครับเราจะได้ยอดเดียว กล้วยอันนี้ก็เขาจะแต่งใบไปมื้อเช้านะครับกล้วย กล้วยหอม แต่งใบมื้อเช้านี้ ส่งไข่เนี่ย หันบ่แต่งก็ส่งผู้ให้ครับใบกล้วยหันแต่งออกก็ส่งเอองาม กล้วยหอมนะครับประมาณ สามเดือนมั้งครับ ไปไป โอเคครับขอบคุณครับ